ต้นกล้าเสือเก้ามวยไทยครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็ซ้อมมาตั้งแต่วันที่หนึ่งเก็บตัวซ้อมมาแล้วก็มาเร่งได้สองอาทิตย์เต็มที่แล้ว
อืมก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เสือเก้ามวยไทยครับผม
ก็อยู่ที่
จังหวัดปทุมธานีครับลำลูกกาครับผม
อยู่ที่ปทุมนี่เนาะ มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราที่นั่น
ก็มีแบบพวกคนโตๆครับ พวกพี่ๆ แล้วก็หัวหน้าค่ายใช่
รุ่นพี่ในค่ายที่ช่วยกันใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
สิบแปดแล้วครับผม
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบแปดครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับผม
เราวันนี้เราเจอหนึ่งปัตตภีเคยเจอกันไหม
ครับผม เคยเจอกันตอนร้อยปอนด์ครับ
ร้อยปอนด์
มาชกครั้งแรกที่กรุงนี่
อืมนานแล้วเนาะกี่ปี
ก็
นานมากแล้ว อุ้ย
อุ้ย
สี่ปี
สี่ปี
ใช่ร้อยปอนด์
ได้นะแล้วเป็นไงตอนนั้น
ครับ ก็แพ้ครับไปโดน
พอแพ้เข้ามา
โดนนับยกสามแล้วก็ไล่ ไล่
อืม
แต่ไม่ทัน
คือไม่ทันแต่ตอนนั้นร้อยปอนด์เนาะ
ไม่มีเซียนมวย ครับ
ไม่
แต่นานแล้วล่ะเขาเขา
ต่อยหลังสิต่อยหลังคู่เอกไงถ้าถ้ามีเซียนนั้นมีโอกาสพลิก
อ๋อ อืม แล้วตอนนั้นเขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
ก็ทรงนี้แหละครับ
ก็ทรงนี้ตรงตอนเนี้ยเดินเตะต่อย
เดิน
อืมแล้วอย่างวันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ตีนซ้ายหน้าไว
ก็ ซ้ายหน้าออกเยอะครับ
ก็คือตามสไตล์เราเลยนะ
ๆรอดูบนเวที
ครับ
อืม เอออย่างเปิดโควิดมานี่เราต่อยมากี่ไฟต์แล้ว
ตั้งแต่
เปิด
สามได้เนาะสาม
เปิดโควิดเนี่ยนะ
ไม่
สามครับ
ไปต่อยแพ้พรพรหมไงล่าสุดอะ
อืม
อ๋อ ใช่ใช่
ล่าสุดใช่ไหมแพ้พรผมที่
ที่เนี่ยแหละครับ
ที่นี่ครับ
ออกมาต่อยลุมพินีใช่ไหมวันนั้นเวทเท่า
ครับ
วันนั้นซ้อมสองวัน
ไหร่
ร้อยสิบห้า
เอง
อ๋อวันนี้ต่อยร้อย
มา
สิบเจ็ดครับ
อ๋อใหญ่ขึ้นไหม มีปัญหาไหมอย่างนี้น้ำหนัก
ก็มีนิดหน่อยครับผม
อืมคิดว่าถ้าเข้าไปชั่งนี่มาเกินหรือมาขาด
ไปสอบมาแล้วเกินเกินไปอยู่เกินปอนด์นิด
ตอนนี้ สอบ นิดหน่อยปอนด์หนึ่งปอนด์
อ๋อก็คือเหมือนมายืดเส้นยืดสายว่างั้นเถอะมาแบบวิ่งสักนิดนึง
ๆครับ ครับ
ใช่ไหมให้มันแบบยืดอันนี้หน่อย
ครับผม
แต่ก็ไม่มีปัญหาหรอกสบายๆนะอ่ะเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
ครับ ก็ร้อยกว่าแล้ว
ร้อยกว่าไฟต์นะเราคนจังหวัดอะไรครับ
ครับ คนจังหวัดศรีสะเกษครับอำเภอไพรบึง
อ่ะฝากเชิญ ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวศรีสะเกษอำเภอไพรบึงช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็ฝากติดตามค่ายมวยเสือเก้ามวยไทยด้วยครับ
เต็มที่แน่นอนนะ
ตามไปเต็มที่ครับ
ครับ ครับขอบคุณมากน้องชายครับผม